Lead B2B ครับผมหายาก นะครับแต่ทำได้นะครับทุกวันนี้เราก็มีแพลตฟอร์มนะครับที่จะเข้ามาช่วยเหลือในการหา lead ลูกค้าองค์กรได้อย่างง่ายดายนะครับวันนี้เข้ามาดูในแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Corpus X นะครับ Corpus X เนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มภายใต้ของบริษัท BOL Business Online จำกัดมหาชนนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลของนิติบุคคลมากกว่า 2 ล้านบริษัท หรือทุกบริษัทในประเทศไทยล็อกอินนะครับ ผ่านอีเมลที่เราสมัครไว้นะครับเข้ามาแล้วก็ทำการค้นหาครับหรือว่าการค้นหาตามเงื่อนไขหรือ condition search นะครับ คุณคิดซะว่าตอนนี้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งละกันผมยกตัวอย่างเป็นซัพพลายเออร์อาหารแล้วกันนะครับที่ต้องการกำลังมองหาลูกค้าที่เป็นร้านอาหารต่างๆที่อยู่ในกรุงเทพมหานครและอยู่ในเขต สาทรแล้วกันผมจะกดอย่างนี้นะครับอย่างแรกเลยเราเข้ามาในตัวที่เป็น G6 code นะครับมากรอกนะครับว่าหรือว่าเราจะใส่แค่ว่า keyword สักอย่างหนึ่งนะครับเช่นว่าร้านอาหาร ร้านอาหาร ร้านอาหารปึ๊บเขาก็จะขึ้นมาเลยนะครับตามรหัสธุรกิจว่าโอเคในเรื่องของร้านอาหารเนี่ยมันมีรหัสธุรกิจอะไรบ้างนะครับเราเอาเป็นภัตตาคารและร้านอาหารแล้วกันนะครับเราก็มาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยเราอยากจะ เจาะไปใน location ไหนนะครับผมว่าเอาเป็นตัวอย่างเป็นกรุงเทพในเขตสาทรแล้วกัน ร้านหรูเยอะตรงนี้ สาทร โอเคกำหนดเขตไปเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะกำหนด เรื่องของ เรื่องอื่นๆได้อีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุนจดนะครับปีที่ดำเนินกิจการเรื่องของการเงินก็ได้นะครับแต่เราเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน มาดูผลลัพธ์กันว่าถ้าตาม condition เนี่ยเราเจอกี่รายนะครับอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ตาม condition ว่าเราเอารหัสธุรกิจ56101หรือร้านอาหารและภัตตาคารที่อยู่ในกรุงเทพเขตสาทรเราจะเจอทั้งหมด231บริษัทนะครับบริษัทต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราเลือกได้นะฮะว่าเราอยากจะดู เรียกว่า ranking ของกลุ่มที่เราค้นหาเนี่ยเพื่อทำการ priority ในการติดต่อไปการขายเนี่ยเป็นใครบ้างนะฮะเริ่มจากรายได้รวมแล้วกัน เรามาดูรายได้รวม โอเคบริษัทอันดับหนึ่งตาม criteria ที่เราใส่เข้าไปนะฮะอาคาระ Hospitality รายได้ก็900กว่าล้านนะครับทีนี้พอเราได้ list รายชื่อมาแล้วเนี่ย การที่มาดูทีละอันก็อาจจะยากไปเนาะ ในมุมมองของการขายเราก็อาจจะ export ออกมา export ไฟล์พวกนี้ต่างๆรายชื่อพวกนี้ต่างๆเนี่ยออกมาเป็น Excel ไฟล์ง่ายๆครับคลิกตัวนี้เลยคำว่า MarketLine คลิก MarketLine แล้วเราก็เลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราก็เซฟเป็นสักกลุ่มหนึ่งนะครับร้านอาหาร เขต สาทร นี่ง่ายเลยนะ ถ้าเกิดใครเป็นบริษัทที่มีการใช้เซลล์ที่เป็น Area Sale นะครับ คุณก็แค่ assign lead พวกเนี้ยเข้าไปให้ตาม area นะฮะ นี่เดี๋ยวผมกดตกลงแล้วไปที่ MarketLine นะฮะ ในหน้าของ MarketLine เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะมาฟิลเตอร์เพิ่มอีกได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้พาไปดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าพอเข้ามาในหน้า MarketLine เนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราอยากจะได้ข้อมูลอะไรบ้างนะออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Risk Score Risk Score ก็จะเป็นพวกคะแนนความเสี่ยงของบริษัทนะครับว่าจะเป็น class ก็ได้ แล้วก็เป็นเรื่องของรายได้แล้วกันรายได้รวม นะฮะพวกนี้เราก็เลือกนะฮะเบื้องต้นก็จะมีเลขที่จดทะเบียนนะครับเลขนิติบุคคล ชื่อบริษัทที่อยู่เบอร์โทรนะครับ credit score รายได้รวมแค่นี้ครับคุณก็สามารถที่จะติดต่อไม่ว่าจะเป็น telesales direct sales ได้หมดนะครับกดสั่งซื้อเลย สั่งซื้อเขาก็จะบอกว่าโอเค list ที่คุณเลือกมีกี่อันนะครับแล้วก็ summary มาให้นะครับว่าเราจะตัดแพ็กเกจเท่าไหร่ยังไง กดยืนยันการสั่งซื้ออีกรอบหนึ่งครับร้านอาหาร เขตสาทร ง่ายๆแค่นี้ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ เรามาลองดูกันว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนะฮะ นี่ เป็น Excel ไฟล์เลยนะครับ มีชื่อพร้อมที่อยู่พร้อมเบอร์โทรนะครับ ถ้าเมื่อกี้เราเลือกเอาเฉพาะบริษัทที่มีเบอร์โทรเนี่ย ก็จะมีเบอร์โทรขึ้นให้ทุกบริษัทเลยนะครับ อันนี้ ก็ โยนไปให้เซลล์เลยนะครับ ติดต่อการขาย ทีนี้ เราได้รายชื่อมาแล้ว เราในฐานะที่เป็นเซลล์เราขายไปแล้ว เราก็อยากเก็บเงินได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปขายเนี่ยเราควรจะรู้ก่อนครับว่าเราขายให้ใครนะครับ เขามีโอกาสที่จะเรียกว่าจ่ายเงินช้า หรือว่าไม่จ่ายเราเลยเนี่ยมากน้อยแค่ไหน เพราะว่า B2B เราก็ทำธุรกิจด้วยกันให้เครดิตกันอยู่แล้วนะครับ เข้ามาดูเลยว่าอย่างเช่นบริษัทแรกเลยแล้วกัน วูฟ นะครับ อันนี้เข้ามาดูโอเค มันจะมีรายละเอียดบอกนะครับ ในเรื่องของ Company Profile เปิดมากี่ปีทุนจดเท่าไหร่สำคัญ Status ครับ ต้องดำเนินกิจการอยู่นะครับ แล้วก็ด้านขวามีคะแนนความเสี่ยงด้วยนะฮะตัวนี้มีคะแนนความเสี่ยงต่ำนะครับเลเวล1แต่ถ้าคุณไปเจอเลเวล6นี่อันตรายนะครับมีความเสี่ยงสูงนะอันนี้แล้วก็ ถ้าเราเห็นตรงข้างๆมีเครดิต recommend ให้ด้วยเผื่อเอาไปใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับที่เราจะไปหา lead และยังตรวจสอบ lead ได้ก่อนที่เราจะไปติดต่อการขาย หรือแม้แต่ขายแล้วในการให้เครดิตเนี่ยก็มีให้ในเรื่องของเรตติ้งความเสี่ยงมีให้ในเรื่องของ credit term ที่แนะนำให้ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีอะไรดีๆมานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำกันในโอกาสหน้าครับขอบคุณครับ